ชีวิตต้องช้ำเพราะคำพูด วิ่งไป แบบกลู ไม่กลับ เห็นน้องเป็นลม ลมพัก พี่นา ละ วิ่งหาย ยังทิ้ง เป็นปริศนา มันบอกให้ข้า ตัวตาย
แต่ทำอย่างไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ดูเชียงเอ่ยเชียงทอง น้ำตาน้องอาบ หน้า เมื่อกำวิบากแฟนจากลา เมื่อเกิดมาเคราะห์ร้าย พี่วิ่งไป ไม่กลับ น้องคงไม่นับวันคอย คงเห็น ว่าเราเป็นอ้อย คงคิดปล่อย ง่ายๆ ถึง อย่างไรเขาคงไม่อยู่ น้องคงไม่ขู่ บังคับ ในเมื่อเขา รู้ความลับ เขาคงขยับ ขยาย วาดเอ่ยวาสนา ไม่ควรเกิดมามีชีวิต พบคน ใจดำอำมหิต ขอจบชีวิต นี้หาย ชีวิตที่หมดทางสู้ คือ ทนอยู่ ก็อาย
หาทางออกไม่ได้ หวังจบชีวิต ด้วยมือตัวเอง ขุดเขือมาทันเวลา หวังจะวิ่งแต่แล้ว เสียงทองลูกที่คุณเครือมองเห็น
องค์หญิงเชียงทองเดินได้แล้ว เป็นไปได้ยังไงเนี่ย องค์หญิงหายแล้ว
เกิดอะไรขึ้น ทำไม ทำไมถึงคิดสั้นแบบนี้
องค์หญิง
ฮะ พี่สีโบ
เพคะ
ทำไมเชียงทองลูกสาวฉัน ถึงคิดอะไรแบบนี้ได้
ที่องค์หญิงเชียงทองร้องไห้เสียใจแบบนี้ก็เป็นเพราะไอ้นักร้องมันสิเพคะไอ้นักร้องนี่มันโกหกเราแท้ที่จริงแล้วมันไม่ได้ชื่อว่าหนานภูมันชื่อว่าคำภูมันเป็นสายเลือดของคุณสงครามนะเพคะ
ไอ้คำพู ลูกไอ้คุณสงคราม
ใช่แล้วเพคะ
ผมฉันรักคำพู
องค์หญิง
เขารังเกียจที่ผมฉันเป็นง่อย ที่ผมฉันไปแล้วเสด็จพ่อ เชียงทองน่ารังเกียจมากเลยนะเพคะ
อย่าทรงคิดแบบนี้เพคะ
เชียงทอง เจ้าบอกว่าเจ้ารักคำพู และคำพูนะลูก มันรักเจ้าหรือเปล่า เพียงแค่มันเห็นสภาพจริงของเจ้า มันก็รักไม่ได้ คนเราถ้ารักกันจริง ต่อให้เราเป็นอะไร มันก็ต้องรักเราลูก เก็บน้ำตาของเจ้าไปสัก วันนี้ เจ้าไม่สมหวัง วันหน้า เจ้าอาจจะสมหวังก็ได้ พ่อ